สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ วันนี้ค่ะเลิกงานแล้วเราก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านทางหน้าไพ่กันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวานเราให้พี่ไพ่พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว วันนี้เราจะมาใช้พี่ไพ่สำรับนี้ในการพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของพลังงานที่จะเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ค่ะ สิ่งใดที่จิ๊บควรรู้ ขอให้ถูกเปิดออกด้วยรักด้วยแสงด้วยเมตตา สิ่งใดไม่ควรรู้ขอจงดับไป ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับพลังงานที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ค่ะ <laughs> ร่วงลงมานะคะ 1 ดาบ ชึบ เขาเด้งออกมานะคะ เขาคือ 9 เหรียญ The Chariot นะคะ 3 ใบแล้วนะคะ 1 ไม้เท้า สวย The 4 ไม้เท้า 5 แล้วนะคะ 3 ไม้เท้า 8 เหรียญ เด็กถือถ้วย The Moon ใบสุดท้ายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นอัศวินถือดาบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะสำหรับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ ขอจัดไพ่นิดนึงนะคะ พลังงานของชาวราศีในธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีในธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวราศีในธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และชาวราศีในธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มาครบทั้ง 12 ลัคนาราศีเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ ตัวตนของคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้จิ๊บให้ความรู้สึกถึงความกล้าหาญนะคะ ความกล้าหาญ ความอดทนต่อการ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากนะคะ มีเป้าหมาย มีหนทางนะคะ มีเป้าหมาย มีหนทาง มีความมุ่งมั่น มี ไฟ passion ที่จะ ทำอะไรสักอย่าง จะออกเดินทาง จะทำภารกิจนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ดูสุขุม เยือกเย็น มีเป้าหมาย ทุกก้าวที่เขาจะไปอ่ะ เหมือนก้าวไปด้วยความหนักแน่นมั่นคง ก้าวไปช้าๆ แต่ก้าวไปด้วยทุกก้าวที่เขาเดินอ่ะ หนักแน่น แล้วก็ดูมั่นคง ดูมีเป้าหมายจุดหมายไม่ได้เลอะเลือนนะคะ มีไฟ มี passion นะคะ เป็นคนที่มีสัญชาตญาณอย่างรู้นะ เชื่อมต่อกับครูครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นคนมีพรสวรรค์ งานที่คุณกำลังจะเริ่มทำหรือจะทำนี้เป็นสิ่งที่สวรรค์สรรสร้างมานะคะ และเป็นคนที่ หาทรัพย์เก่งด้วยนะ เป็นคนที่หาทรัพย์เก่งนะคะ เป็นคนที่มีทรัพย์แล้วก็เอาไปต่อยอด เอาไปต่อยอด เอาไป ทำอะไรที่มันงอกเงยนะคะ สามารถต่อยอดได้อะ มีทรัพย์แล้วก็สามารถต่อยอด ออกมาได้เพิ่มพูนทวีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนมีสัญชาตญาณ มีทรายอ่ะ มีเซนส์นะคะ มีเซนส์ มีทรายสัญชาตญาณนะ เหมือนช่วงนี้จะตาที่3เปิดไหมคะ จักระที่6นะคะ จักระที่6 ตาที่3 คนที่ตาที่3เปิดอ่ะ บางที จะรู้ได้ยังไงว่าเปิดแล้ว เราจะเห็น หรือรับรู้ทรายสัญชาตญาณจากเบื้องบนได้ แล้วก็ การเห็นเลข Angel Number ซ้ำๆบ่อยๆนะคะ เหมือนเป็นการแบบ ครูครูบาอาจารย์ส่ง หรือจักรวาลส่งสายสัญชาตญาณมาเป็นรหัสตัวเลขเราก็ต้องไปดูอีกทีว่าตัวเลขแต่ละตัว มีความหมายว่าอะไร การที่เราเห็นเลขตัวนั้นบ่อยๆในแต่ละวันนะคะ ความหมายที่จักรวาลสื่อมา มีความหมายอะไรบ้างเนาะ ก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลกันดูนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงในระดับ ที่เรียกว่า ดูนิ่งอ่ะ ดูมั่นคงเนาะ ดูมั่นคง ดูนิ่งนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ เหมือนได้รับความร่วมมือนะ ไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนรักก็แล้วแต่นะคะ เหมือนคุณไม่ได้ตัวคนเดียวเนาะ ทุกที่ที่คุณทำ ทุกที่ที่คุณไป ทุกสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชู จากเพื่อน หรือคู่รักคู่ครองของคุณด้วยก็เป็นได้นะคะ ดูให้ความร่วมมือกันดี แล้วก็สามัคคีกลมเกลียว พร้อมที่จะจูงมือกันเดินไปข้างหน้านะคะ เขามีเป้าหมายร่วมกันคนที่มีเป้าหมายร่วมกันกับคุณและร่วมมือกันจะจับมือกันอย่างมั่นคงมากๆเลยนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นนี่แหละ คือ ในความเป็นเด็กนะคะในความเป็นเด็กถือเหรียญกับเด็กถือถ้วยเนาะมันก็ ให้ความรู้สึกถึงความกระตือรือร้นนะคะความกระตือรือร้นถึงแม้บางอย่างอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากนักแต่คุณก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะค่ะพร้อมที่จะก้าวออกไปพร้อมที่จะลงมือทำนะคะพร้อมที่จะก้าวพร้อมที่จะลงมือทำไม่ได้หวาดหวั่นไม่ได้เกรงกลัวค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงทางอารมณ์แม้ตัวจะเป็นเด็กหรืออายุจะเป็นเด็กยังอ่อนประสบการณ์แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อไม่ได้หวาดหวั่นไม่ได้เกรงกลัวนะคะไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย และสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนี้จะส่งผลในด้านใดขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะสิ่งที่คุณจะลงมือทำต่อไปนี้จะส่งผลในด้านใดขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่เด้งออกมา2ใบ ราชินีทั้งสองออกมาจิ๊บขอดูก่อนนะมีราชินีถือดาบกับราชินีถือถ้วยนะคะราชินีถือดาบกับราชินีถือถ้วย สิ่งที่คุณทำจะนำพามาซึ่งความมั่นคงความมั่นคงทางจิตใจความมั่นคงทางหน้าที่การงาน ความมั่นคง คือแบบ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้อะมีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่นนะคะแล้วก็ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคใด สวยมากเลยนะคะสง่างามมาก แล้วก็มีความมั่นคงทางอารมณ์มากนะคะ ไม่โลเลไม่หวั่นไหวนะคะไม่โลเลไม่หวั่นไหวมั่นคงมั่นคงตั้งแต่ก้าวที่เดินออกมาแล้วอะมั่นคงตั้งแต่ก้าวที่เริ่มแล้วอะพอ ก้าวออกมาอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวมีเป้าหมายชัดเจนเป้าหมายแล้ว เขาเรียกว่าอะไรผลสุดท้ายของคุณผลสำเร็จ แล้วผลสุดท้ายผลสำเร็จของคุณมันก็มั่นคงมั่นคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเค สิ่งที่คุณจะได้จากสิ่งที่คุณทำคืออะไรนะคะความมั่นคงออกมาและจะมีอะไรอีก ร่วงออกมานะคะเป็น10เหรียญค่ะทุกคน ฟีลแบบ ไพ่ดีมากเลยนะคะ พลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ จิ๊บสัมผัสได้ถึงความนิ่งความใจเย็น ความมี เป้าหมายที่ชัด ถูกต้องค่ะ เวลาคุณทำอะไรแล้วเป้าหมายคุณชัดอะเส้นทางที่คุณเดินมันจะเป็นระเบียบเรียบง่ายอะมันจะเป็นระเบียบเป็นแบบแผนเนาะเหมือนมันเป็น step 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 มันจะไม่ยุ่งยากวุ่นวายเพราะว่าเรามีเป้าหมายเราชัดเจนชัดเจนกับความต้องการชัดเจนกับสิ่งที่ทำชัดเจนกับหัวใจชัดเจนกับจิตวิญญาณ พอเรามีความชัดเจนอะ แม้เราจะเป็นเด็กที่ก้าวเดินไปอะมันก็จะเป็นก้าวที่มั่นคงก้าวที่ไม่ย่อท้อก้าวที่ไม่หวั่นไหว นะคะต่อให้มีใครมาตาหน้าว่า เด็กเมื่อวานซืน คุณก็จะไม่หวั่นไหว เพราะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณมีความสุขอะในระหว่างที่คุณทำคุณมีความสุขไปด้วยอะ มันไม่ได้ฝืน มันไม่ต้องแบบ มานั่งระแวง ระแวดระวัง หรือจมทุกข์ มันเป็นการทำออกมาด้วยใจที่เป็นสุข ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาแบบ มั่นคงนะคะ ผลลัพธ์มันก็จะแบบออกมาดีอะนะคะ เพราะว่า เราทำด้วยจิตใจที่มันมั่นคง มีความสุข มีความพร้อมทางด้านจิตใจและจิตวิญญาณ ร่างกายเราก็พร้อมด้วย แล้วทุกคนดูไพ่สิคะ ต่อให้ไม่อ่านอะทุกคนก็ดูก็รู้ว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จนะคะทุกคน จิตใจก็ มันเต็มอ่ะ มันเต็ม มันฟู <laughs> นะคะ ด้านทรัพย์สินมันก็จะมาเติมเต็มพอเราไม่มีเรื่องที่มันต้องขาดไม่มีเรื่องที่มันต้องคิดนะคะ มันก็จะฟูอะใจฟู แล้วเราไม่มานั่งกลัวว่า วันนี้จะยังไงขาดอะไร อันนี้ไม่สำเร็จ อันนั้นจะวุ่นวายแค่ไหน เราไม่ได้มานั่งคิดถึงด้านลบหรือความขาดแคลน มันเป็นความเต็มพร้อมในจิตใจ อุปสรรคปัญหาอะไรมาเราก็มองว่ามันเป็นบทเรียน มันเป็นความท้าทายที่ให้เราอะได้เรียนรู้ เราอยากเติบโต เราก็จะเรียนรู้มันด้วยความตั้งใจ เรียนรู้ด้วยใจที่นิ่ง เรียนรู้ด้วยใจที่ ยอมรับ ในทุกๆสถานการณ์ เราจะไม่อ่อนไหว เราจะไม่อ่อนแอ เราจะไม่อ่อนไหว เราจะมีความมั่นคง แล้วก็มีความมั่นใจในทุกๆก้าวที่เราเดินไปอะค่ะ อย่างที่จิ๊บบอกเมื่อวานว่า ความรู้สึกของชาริออตในสำรับเนี้ย เขาไม่ได้พุ่งแบบ สำรับอื่นๆที่พุ่งเป็นจรวด แต่เขาอะเป็นการก้าวเดินอย่างสุขุม ให้ความรู้สึกของพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้เป็นคนที่มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่กระตกกระตาก ประมาณนั้นนะคะ นะ และสิ่ง เรื่องด้านทรัพย์อะไรคุณก็ไม่ได้มีเรื่องที่ต้องเครียด ดูสิทุกคน รู้จักต่อยอดใช่ไหม รู้จักสร้าง รู้จักต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะ ตัวเองมีอาจจะมีในระดับที่ไม่ได้เยอะมาก ก็จะเอาไปต่อยอดนะคะ แล้วคุณก็จะมั่งมีมากขึ้น พอคุณมั่งมีคุณเต็มด้วยตัวของคุณเองแล้ว คุณล้นจากภายในของคุณแล้ว คุณก็สามารถที่จะแบ่งปันออกสู่ภายนอกได้นะคะ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอก เพราะคุณรู้จักสร้าง รู้จักทำ รู้จักต่อยอดนะคะ เป็นคนที่มีความฉลาด เป็นคนที่มีความฉลาดมาก และมันเหมือนเป็นพรสวรรค์เนาะ เหมือนเป็นพรสวรรค์อะเหมือนมันเป็นหน้าที่เป็นภารกิจของคุณนั่นแหละนะคะ ขอ confirm อีกใบหนึ่งได้ไหมคะ ขอ confirm อีกใบหนึ่งได้ไหมคะว่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วจริงๆ ขอ confirm อีกหนึ่งใบได้ไหมคะ ขอ confirm อีกหนึ่งใบได้ไหมคะ สิ่งที่ทำอยู่เนี่ย สิ่งที่ทำอยู่ สิ่งที่พบเจอ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นำมาซึ่งความสำเร็จจริง ๆ ใช่ไหมคะ เขาก็ให้ความรู้สึกของความเป็นเด็กที่ฝ่าฟันน่ะ เนี่ยทุกคนไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะไปเริ่มต้นอีกกี่งาน ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอีกกี่ครั้ง คุณก็ยังคงเป็นคนที่นิ่งสุขุม มีความแน่วแน่มุ่งมั่นตั้งใจ คุณไม่กลัวที่จะล้มเหลว คุณไม่กลัวที่จะเจ็บปวด คุณมีความเป็นเด็กกล้านะคะ มีความเป็นคนที่กล้า กล้าบ้าบิ่นมุ่งมั่น และก็มั่นคงนะคะ หลังสำรับเป็น The Empress นะคะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ หลังสำรับ The Empress ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณเต็มจากภายในสู่ภายนอก เป็นคนที่เต็มพร้อมอุดมสมบูรณ์ มีความเมตตานะคะ มีความเมตตาเหมือนแม่นะคะ มีความเมตตาปราณี มีความเมตตาปราณี เอื้ออาทรนะคะ มีความเป็นผู้นำนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้คนจะสรรเสริญแซ่ซ้องคุณเนาะ จะเชื่อฟัง คือมันมีความเป็นผู้นำ ผู้นำสายจิตวิญญาณ ผู้นำทางศาสนา หรือการทำอะไรที่เป็นตัวต้นแบบประมาณนั้นนะคะ เป็นตัวต้นแบบให้กับผู้อื่นนะคะ เป็นที่เคารพนับหน้าถือตาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ออกมาดีเนาะ ไพ่ก็อยากจะสื่อสารกับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ประมาณนี้ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่มีความนิ่ง ความมั่งคั่งอยู่ในจิตใจ แล้วก็เป็นคนที่กล้าลุยลงมือทำ มีไฟ มี passion สิ่งที่คุณทำ คุณมีเป้าหมายชัดเจน และคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะไม่ยุ่งเหยิง ไม่วุ่นวายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับใครที่ฟังแล้วอึดอัด ฟังแล้วไม่เข้าใจเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ฟังแล้วใช่ ฟังแล้วตรงก็เม้นน้อมรับคำทำนายมานะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ